ตัวอย่างที่ 3.1 จงหาว่ารูปใดต้องออกแรง F มากที่สุดถ้าระบบอยู่ในสมดุลแรงนะครับ ถ้าระบบอยู่ในสมดุลแรงก็คือใช้ซิกมา F เท่ากับ0นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นทุกข้อเราก็ต้อง ส่วนบทนี้ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็ซิกมา F เท่ากับ0อยู่แล้วนะเราสิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าแรงตึงเชือกรอบๆรอกเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ รูปที่1ครับ ฝั่งขวาเป็น T ใช่ไหมฝั่งซ้ายก็เป็น T เพราะฉะนั้น เร็วๆเลยเราก็จะได้ว่า T เท่ากับ W นะ รูปที่2ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น T เช่นกัน ตรงนี้เป็น 2T นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2T เท่ากับ W นะครับ รูปที่3ครับ เริ่มยากแล้วนะ เริ่มเป็นระบบรอกแล้วคือมี2ตัวนะครับ T ตรงนี้เป็นเส้นเดียวกันครับ มันก็จะเป็น T ด้วย และตรงนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันครับ มันก็จะเป็น T ด้วย ดังนั้น ถ้าเรามาดูที่รอกตัวล่าง เราจะพบว่ามันมีแรงชี้ขึ้นอยู่ 2T เพราะฉะนั้นแรงลงตรงนี้ก็เป็น 2T ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 2T เท่ากับ W เช่นกันนะ เรามาดูแรงสุดท้ายที่กระทำที่มวลอะ ที่มาถึงที่มวลเนี่ยมันคือ 2T เราก็ได้ 2T เท่ากับ W นะครับ หรือ 2T เท่ากับ mg นั่นเอง ต่อไปครับ อันที่4 ตัวนี้เป็น T ครับ ถามว่าเอ้ย แล้วเชือกตรงนี้กับตรงนี้ล่ะ เป็นเท่าไหร่ นะ ด้านหนึ่งข้างล่างเป็น T ด้านนี้มันก็ต้องเป็น T ส่วน2ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น T ส่วน2ถูกไหม T ส่วน2บวก T ส่วน2ถึงจะได้เป็น T นะครับ โอเค เมื่อเชือกเส้นนี้เป็น T ส่วน2ฝั่งนี้ก็เป็น T ส่วน2ด้วย ดังนั้นเราก็จะได้ว่า T ส่วน2เท่ากับ W ถามว่ารูปใดออกแรงมากที่สุด ถ้าดูสมการอย่างนี้แล้วไม่รู้นะครับ ให้ลองแทนตัวเลขดู เช่นที่แทน W เป็น100 อันนี้ T ก็จะเท่ากับ100 อันนี้ T เท่ากับ50นะ เอา2มาหาร อันนี้ T ก็เท่ากับ50ครับ แต่อันนี้ครับ T เท่ากับ200แปลว่าอะไร แปลว่าระบบนี้ครับไม่ได้ช่วยผ่อนแรงเลย แต่เพิ่มแรงด้วยซ้ำ เพิ่มแรงที่จะต้องยก ที่จะต้องออกแรงในการยกเนี่ยมากถึง2เท่า